โอเคครับ วันนี้ก็จะมารีวิว Ryuka 125 cc นะครับ RK 125 Cruiser RK 125 cc Infinity เนาะ Infinity 125 ตัวนี้ราคาอยู่ที่ 40,000 กว่าๆนะครับ 40,000 นิดๆล้อหน้าหลังเป็นขอบ 17 เนาะ ความกว้างล้อหลัง 3.00 ความกว้างล้อหน้า ความกว้างล้อหน้า 2.50 เบรกหน้าเป็นดิสเบรกนะครับ โช้คหน้า telescopic บังโคลนน่าจะเป็นทรงครุยเซอร์หมดเลย ออกแนวย้อนยุคนะครับ มียางกันฝุ่นให้ด้วย แล้วก็เป็นสูบตั้ง สูบตั้งหรือสูบเอียงวะเนี่ยน่าสูบตั้งเนาะ ระบายความร้อนด้วยอากาศ ไม่มี oil cooler นะครับ อันนี้คือท่อไอเสียเดิม มีมอกนะครับ บอกเลยว่าลั่นมากตัวนี้ โช้คหลังเป็นโช้คมี sub tank หลังนะครับ สีออกน้ำตาลตรงนี้ ล้อเป็นล้อซี่เนาะ ยางยูโร ใหญ่เอาเรื่องนะยางหลัง 130/70 ยางหน้า 100/80 วัดความเร็วดุมหน้านะครับ เป็นระบบคาบู สตาร์ทเท้ามี สตาร์ทมือก็ได้นะครับ เบาะต่ำนะครับ เบาะต่ำมาก โอเคครับ มีแต่งไปแล้วเนาะบางส่วนก็มีกระจกไปแฮนด์ทรงกลม หมุนลงมาข้างล่างนะครับ แล้วก็น็อตเลสไทเท4ตัว กระจกเอาออก กระจกตรงนี้เอาออกเนาะแล้วมาใส่กระจกนี้แทน ชุดมือเบรกมือคลัตช์ Brembo นะครับ Brembo ตู้ปลา โอเค จบการรีวิวแค่นี้นะครับ เดี๋ยวรอบหน้าเราไปขี่เลย